What we eat in a day
วันๆพวกเรากินอะไรกันบ้างค่ะ
วันนี้เอาอะไรเข้าปากจะถ่ายให้ดูทั้งหมด
Hi welcome to ตู้เย็นที่แสนโล่งของเรา การมีกาแฟที่ดีนี่มันเยี่ยมจริง
ที่เธอลืมอะ
คือกินจนลืมถ่ายอ่ะ
สั่งมาทั้งถาดนี้แต่ไม่ได้แปลว่าจะกินวันนี้หมดนะ
พี่ยิบกินแค่นี้คืออิ่มเหรอคะ
เต็มแน่นมากแต่อัดด้วยคุณภาพจริงๆ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าเด็ด
ไหนเล่าสิ
อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
What we eat in a day
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในแต่ละวันนะคะ พวกเรา 3 คนกินอะไรกันบ้างในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เจอกัน และแยกกันใช้ชีวิตโดยสิ้นเชิงนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ปายไปออกรอบนะคะ มันก็จะเป็นวันที่มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างแรกนะคะ ตั้งแต่เราตื่นมาเนี่ยเราก็กินน้ำเปล่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเรากินทุกวันนะคะ ตอนเช้าต่อมานะคะ เราจะเริ่มทำอาหารกันค่ะ
กลับมากันอีกแล้วนะคะกับ What I eat in a day เคยทำไปแล้วรอบนึง แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูแบบละเอียดมื้อต่อมื้อเลยว่าวันๆพวกเรากินอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะกินนะก็คือน้ำเว้ยทุกคน ซึ่งจะต้องถูกวางเอาไว้ที่หัวเตียงทุกคืน เพื่อที่เวลาตื่นมาเนี่ยก่อนที่เราจะจับมือถือหรืออะไรอะ่ะคือหยิบน้ำก่อนกินได้เลย น้ำวางอยู่ตรงนั้นเราก็จะมีตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งก้อนนะคะ Morning <laughs> เฮ้ย ข้างหลังมีนักเรียนดีเด่น ทำดีมากเลยที่รัก ฝึกกินน้ำให้วันหนึ่งกินประมาณ 2-3 ลิตรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แน่นอนนะคะ เราก็พยายามที่จะให้สามีของเรานะคะ ก็กินน้ำเก่งไปกับเราด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้าข้างล่างกันเถอะ
Good morning เช้าไหนเล่าสิ What we eat in a day ของเนะนะคะ วันนี้เนะอยากทำเป็น vlog ที่แบบทำไปเลยอะวันนี้เอาอะไรเข้าปากจะถ่ายให้ดูทั้งหมด เริ่มเลยตอนเช้าก็คือติดมาก Starbucks นะคะ ขณะนี้เวลา 11:46 น.สำหรับฉัน เริ่มแรก Americano
หลังจากที่เรากำลังเตรียมอาหารอยู่นะคะปายก็จะมาเริ่มกินวิตามินนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยปายกินวิตามินหลายตัวมากนะคะ เพราะเป็นวิตามินพวกเกี่ยวกับการบำรุงพวกไข่ แต่ตอนนี้นะคะ กินวิตามินลดลงแล้ว เพราะว่าเราเก็บไข่ไปเรียบร้อยอ่ะมาดูกันนะคะว่าในแต่ละวันปายกินวิตามินอะไรบ้างในตอนเช้านะคะ ตัวแรกนะคะชะดานมันจะเป็นวิตามินซีอย่างที่รู้กันอยู่วิตามินซีคือมันช่วยให้เราไม่เป็นหวัดแล้วก็อันนี้เป็นอันที่กินมาต่อเนื่องยาวนานตัวที่ 2 ที่จะกินนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ที่จริงๆไม่เคยพูดที่ไหน แต่คือเราชอบของเขามากตรงที่เราเคยใช้ครีมของเขานะคะนั่นก็คือโอลิวีนั่นเอง เขามี Product Line หลายอันมากนะคะ หนึ่งในนั้นคือเป็นแคปซูลแบบนี้ คือปายรู้สึกว่ามะกอกที่เขาใช้เนี่ยเป็นมะกอกในทะเลทรายเนาะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเหมือน เขาอยู่ได้ เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างดี ใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความจำสมองต่างๆ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เขาช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เขาเด่นๆเลยคือการปรับสมดุลแล้วคือเราว่าร่างกายคนเรามันจะแข็งแรงไม่ได้ถ้ามันไม่สมดุลนะปกตินะคะปายจะกิน 2 เม็ดกินตอนท้องว่างนะคะ อย่างปายก็จะกินตอนเช้านะคะ หรือว่าใครท้องว่างอยากจะกินตอนก่อนนอนก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราจะเลือกกินอะไรนะคะ เราก็จะเลือกอะไรที่เชื่อถือได้ ซึ่งโอลิวีเนี่ยเขาขายมาในเมืองไทย 8 ปี แล้วเขาก็อยู่มายาวนานแบบ 60 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ตัวมะกอกนะคะเขาก็เป็นอะไรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ สูงกว่าพวกชาเขียวอะไรแบบนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาไปลองดูนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นอันที่กินในช่วงเช้าในวันที่จะไปออกรอบเท่านั้น อันนี้จะเป็นพวกวิตามินเกี่ยวกับผิว มันจะเป็นสารสกัดจากเฟิร์นบล็อกต่างๆนะคะ ก็จะกินประมาณนี้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่จะกินในทุกๆวันนะคะ คือดีเพราะเราเป็นเจ้าของนะคะ คือนี่ฝ้ายตัวนี้เป็นโปรไบโอติกนะคะ ที่เราทำเองช่วยในการปรับสมดุลของระบบลำไส้นะคะ มันช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ค่อนข้างดีนะคะเสริมภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันต่างๆรวมถึงสาวๆที่เป็นตกขาวนะคะ อันนี้มันเป็นโปรไบโอติกที่มีโปรไบโอติก8สายพันธุ์มีพรีไบโอติกอีก4สายพันธุ์นะคะ ก็กินแค่วันละ1ซองก็พอนะคะ ไปจะกินตอนเช้านะคะ แต่ว่าสมมติถ้าเราเดินทางหรือว่าแปลกที่แปลกทางแล้วการขับถ่ายค่อนข้างลำบาก เราจะกินตอนกลางคืนด้วยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยช่วงปกติเลยเนี่ยก็จะกินตอนเช้าให้เราภูมิต้านทานที่ดีขึ้น โอเค กินแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ มื้อเช้าของปายจะเป็นพวกไข่ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น วันนี้จะเป็นไข่กระทะ กินกับหมูหยอง สิ่งสำคัญเลยคือไม่กินไม่ได้ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของปายนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปายทรมานมากๆนะคะ เพราะว่าเรากินข้าวได้น้อยลง เพราะว่าเราเพิ่งเก็บไข่ไปแล้วมันจะมีอาการพวกท้องอืดปายก็เลยจะต้องกินบ่อยแต่กินน้อย แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆซอยเป็นมื้อย่อยๆเอานะคะ หลังจากกินข้าวช่วงนี้ก็เลยจะต้องมีเป็นยา ตัวแรกนะคะจะเป็นยาแก้อักเสบเพราะว่าเราเพิ่งเก็บไข่ไปนะคะ ก็คือมันจะเป็นแผลข้างในนะคะ ก็เลยต้องกิน อีกตัวที่จะกินมันจะเป็นยาลดกรดก่อนออกบ้านนะคะ ในวันที่ไปตีกอล์ฟนะคะปายก็จะเตรียมอาหารนะคะเรียกว่าของว่างแล้วกันไปกินที่สนามกอล์ฟก็จะเป็นขนมปังนะคะ ทาด้วยเนยถั่วที่อร่อยมากนั่นก็คือ nothing else ขายเยอะเลยนะคะ อร่อยชอบมาก แล้วก็จะใส่ถุงแบบนี้ เอาไปกินที่สนามกอล์ฟนะ
โอเคข้าวเช้านะทุกคนเราก็ยังคงกินเหมือนเดิมหลายปีแล้วทุกเช้าก็คืออีมัฟฟินนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหนึ่งก็คือมีน้องเบเกอร์นะคะ ช่วยอบ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ขี้เกียจอบเองไงเราก็จะขโมยของที่ร้านอะมากินเราก็จะเปลี่ยนรสไปเรื่อยๆสองก็คือหลังๆอะชอบกินกับเนยถั่วเว้ยคือเพื่อนเราอะทำเนยถั่วออกมาแล้วมันอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่าตอนนี้กินยังไงนะแต่วันนี้เหมือนเป็นหน้าฝนอะแล้วแสงก็มืดมาก สว่างแล้ว โอเค นั่นก็คือน้องกาแฟ ที่คุณสาทำไว้ให้ตั้งแต่เมื่อคืน เป็นเหมือนแบบ cold drip อะก็จะมีเอสเปรสโซ่อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ แบบเข้มข้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นลาเต้กัน Hi welcome to ตู้เย็นที่แสนโล่งของเรา นมที่เราจะใช้ชงกาแฟก็คือ lactose free ก็จะผสมกับพวกแบบ plant based ใดๆ นี่ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นน้องลาเต้2แก้ว น่ารักอันนี้โค กาแฟเธอ เราก็จะเอาน้องมัฟมากินคู่กับกาแฟ กินรสอะไรดี origi แล้วกัน น่ารัก ต่อไปก็คือน้องเนยถั่วที่เราบอกนะคะ ว่าตอนนี้เราแบบจะเอามากินคู่กัน แบบที่เรากินนะ บางคนเขาก็จะกินแบบเย็นๆไปเลย แต่ว่าเราอะชอบแบบเอาไปอุ่นไมโครเวฟ เราใช้ไฟกลางนะ แล้วก็ประมาณไม่ถึง1นาทีอะให้มันนิ่มๆลงแล้วก็หอมๆขึ้นนิดนึงโอเค เย้ได้แล้วนะคะ breakfast ของฉัน อร่อย การมีกาแฟที่ดีนี่มันเยี่ยมจริง ตอนเช้าก็กินประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเหมือนแบบของคาวหนักๆมากเป็นมื้อเช้า กินประมาณนี้เรารู้สึกว่ามันก็เหมือนรองท้องอะอิ่มท้องดีเบาๆนะคะ แล้วก็ health tips ให้นิดหนึ่งเนยถั่วถ้าเกิดทุกคนอยากเอามากินตามอะไรเงี้ย เมื่อก่อนอะเราจะกินเนยถั่วที่ซื้อในห้างอะไรเงี้ยเนาะ บางยี่ห้อเขาก็อาจจะแบบผสมพวกน้ำตาล เกลือเยอะๆ ซึ่งมันก็จะมีความ process กว่านิดหน่อย ช่วงหลังๆ ก็จะพยายามหายี่ห้อที่มันเหมือนแบบเป็น homemade หน่อย เป็นแบรนด์เล็กๆทำเองอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้ใส่น้ำตาล add ไม่ใส่เกลือ ก็เป็น option ที่ดีนะคะสำหรับใครที่อยากจะเหมือนอร่อยด้วย แล้วก็ add good fat เข้ามาเนาะ แล้วก็อาจจะเป็น healthy way มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย พอเรากินข้าวเช้าเสร็จสิ่งหนึ่งที่พยายามทำเป็น routine เลยนะ ก็คือจะกินวิตามิน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูด้วยว่าตอนนี้นะคะ กินวิตามินอะไรอยู่บ้างนะ นี่ก็คือวิตามินที่มีทั้งหมดนะคะ แต่จะไม่ได้กินทุกตัวทุกวันนะ ก็คืออันนี้ก็ Nutrify อันนี้กินทุกวันของพี่ปายเป็นโปรไบโอติกนะคะวิตซี อันนี้ก็เป็นแบบรวมแอสตามะเขือเทศ อันนี้น้ำมันมะกอก อันนี้ดีมากๆเลย แล้วก็มีแบบไบโอตินในช่วงที่ผมกับเล็บรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงก็จะกินเสริมเข้าไปแต่ช่วงนี้โอเค Q10 ก็นานๆกินที วิตามินที่กิน ทุกวันในช่วงนี้นะคะก็คือแน่นอนทุกคนวิตามินซีอ่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ควรจะกินทุกวันอยู่แล้วนะคะ ของเราก็จะกินแบบ 500 มิลลิกรัมนะคะ หรือบางทีช่วงไหนที่รู้สึกว่าใกล้จะเป็นหวัดเราก็จะกิน 1,000 มิลลิกรัม อีกอันนึงที่เราจะกินอันนี้อาจจะแบบไม่ได้ทุกวันแต่วันเว้นวันก็คือจะเป็นพวกวิตามินรวม มี B รวมอยู่ในนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะผสมพวกแบบแคลเซียม a little bit แมกนีเซียมนิดหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังกินอยู่แล้วกินทุกวันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นมะกอกน้องชื่อโอลิวีนะ เราอะเคยใช้ครีมของยี่ห้อนี้เว้ย มันเป็นครีมที่มันมีส่วนผสมที่มาจากมะกอก แล้วปรากฏว่าเชี่ยแม่งชอบครีมเขามาก แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์นำเข้านะ มันมาจากโมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบสามารถกดซื้อตาม Shopee Lazada ก็มีอะไรเงี้ย คือได้คุยกับคุณหมอที่เป็นคนนำเข้าแบรนด์นี้เข้ามาอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้ว่าแบบอ๋อ น้ำมันมะกอกมันดียังไง คือเมื่อก่อนอะเคยได้ยินผ่านๆเว้ยว่าแบบดี เพราะว่าเห็นพวกเซเลบต่างประเทศอะเขาชอบกินกัน ตอนนั้นเขาไม่ได้กินเป็นแคปซูลนะ เขากินเหมือนมะกอกเลยอะทุกคนกินแบบใส่ช้อนแล้วก็แบบน้ำมันอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่า way นั้นเราน่าจะไม่ไหว แต่อันเนี้ยก็คือเป็นแคปซูลก็คือได้อยู่ ทีนี้เราก็เลยสนใจเว้ยเราก็เลยไป research ว่าแบบเราทำไมเขากินมะกอกกันเว้ย ไปรู้ว่าอ๋อโอเคมะกอกอะมันมีสารตัวหนึ่งเว้ย ถ้าจำไม่ผิดอะชื่อว่าไฮดรอกซีไทโรซอลเป็น antioxidant ที่สูงมากอะแล้วแม่งมีประโยชน์มากเว้ยทุกคน ด้วยเรื่อง anti inflammatory ลดอาการอักเสบภายใน แล้วก็ช่วยในเรื่องของแบบ cardiovascular ด้วยเหมือนแบบระบบหัวใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกไขมันลดพวกไขมันเลวแบบช่วยเสริมสร้างไขมันดีก็ซึ่งก็ make sense เพราะว่ามะกอกมันก็เป็นไขมันดีอะเนาะกินเถอะเพราะว่ามันดีกับสุขภาพภายในองค์รวมจริงๆ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ลองกินมาสักพักแล้วก็สบายใจก็จะเป็น 3 ตัวที่กินอยู่ประจำนะ น้องมะกอกคนเนี้ยก็เป็นแคปซูลนะไหนก็คงเป็นสารสกัด extra virgin olive oil อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเป็นแคปซูลพืช อีกอันนึงที่กินทุกวันจริงๆ ช่วยด้วยเป็นลูกค้าไปแล้วก็คือ Nutrify ของปายนะ เราเป็นคนเมื่อก่อนอึยากมากเลยทุกคน แล้วก็ตั้งแต่กินอี Nutrify ของปายอะอุ้ยคุณภาพชีวิตฉันดีขึ้นมากๆ บอกก่อนมันจะไม่ได้แบบปวดบิดเหมือนแบบยาถ่ายหรือไม่เลย มันเป็นอึที่แบบ healthy อะ work มากๆสำหรับเรานะ แล้วก็เป็นโปรไบโอติกยี่ห้อแรกที่เราเคยกินเราก็เลยยังกินต่อ อันนี้คือแบบเพื่อนไม่ได้สปอนนะ ฉันกดซื้อจากแอปตลอดไม่ใช้สิทธิพิเศษใดๆ ก็ประมาณนี้สำหรับวิตามินที่กินอยู่ วันนี้ก็ถือว่ากิจกรรมก็คือไม่หนักมาก เดี๋ยวเจอกันมื้อกลางวันนะจ๊ะ See ya.
ยังไม่ทันไรเลย เดินไปเข้าครัวกะจะทำ IF แต่ก็ไปเผลอหยิบแก้วมังกรมากินไปแล้ว งาน IF ก็แตกละ ทำอะไรกินเจ๊ออน
แกงเขียวหวานไง
แม่ออนอารมณ์ไวทองอารมณ์ไวทองเหลือเกิน นี่มันคงเป็นชีวิตจริงของทุกคนเลยเนาะเวลาอยู่บ้านเรากินอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่ขนาดยังไม่ได้ขยับตัวเลยนะนั่งทำงานคอม มันกินกระจุบกระจิบแบบนี่บ่ายโมงแล้วจริงๆ คนเราก็สมควรจะต้องหาอะไรกินเป็นชิ้นเป็นอันใช่ปะงั้นวันเนี้ยเนจะ represent majority ของคนส่วนใหญ่ซึ่งฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ plan วันนี้ก็คือเดี๋ยวรอโน้ตมารับนะคะ ตอนเย็นจะเป็นวัน anniversary ครบรอบ 2 ปีในการแต่งงาน ส่วนตอนนี้ก็กินกระจุบกระจิบไปก่อน กินจุบจิบ
กินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบติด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 
และแล้ววันนี้ก็ยังไม่ไปถึงไหนแม่อ่อนก็จะเรียกให้มาชิมแกงเขียวหวานนะคะว้ายกล้วยกล้วยจากที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะสิริมงคลต้องกินกินอีกแล้วชอบมากกล้วยน้ำว้า
แกงเขียวหวานขนมจีน
และต่อไปก็คือคุณออนได้เตรียมชานมของแฟนยิปซีมาให้นะคะ นี่คือชานมที่เขาไม่ได้ขายแล้วนะคะแต่ทำให้แม่ออนเพียงคนเดียว อร่อยมาก
กินแล้วกินที่ไหนไม่ได้
ตอนนี้กำลังจะถึงสนามแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาแวะซื้อกาแฟก่อนนะคะ ปกติเนี่ยปายจะเป็นคนกินกาแฟแต่ไม่ได้ติดนะคะ โดยมากนะคะ ถ้ากินกาแฟเนี่ยจะกินไม่เกินบ่ายโมง พยายามแล้วที่จะกินกาแฟดำแต่ทำไม่ได้ เหมือนชอบกินกาแฟ เพราะรสชาติของความอร่อย จริงๆเป็นคนชอบกินหวานนะคะ เราก็เลยจะกินอะไรที่เป็นหวาน เดี๋ยวเราจะสั่งนะคะ ขอ iced tall caramel macchiato ค่ะ เอา butter croissant ด้วยนะคะ อุ่นร้อนให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ถึงสนามแล้วนะคะ จริงๆ ร้านกาแฟกับสนามเนี่ยต่างกันแค่ประมาณ 5 นาทีนะคะ เราจะนั่งกินในรถนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบเดินออกไปกิน แล้วก็แบบไม่มีที่นั่ง เพราะว่าเวลาปายยืนกินปายท้องอืดทุกครั้ง ไม่รู้ทำไมมีใครเป็นเหมือนกันบ้าง ของปายนะคะ ทุกครั้งเนี่ยจะเป็นคนเผื่อเวลามากๆในการทำอะไรนะคะสนามเนี่ยเราก็จะมาก่อนเผื่อเวลาในการซื้อกาแฟ เพราะเราเป็นคนตรงเวลามาก ตอนนี้6:50ออกรอบ7:10นะคะ เพราะ ออกรอบกัน
แล้วผู้ชายก็มารับออกไปเดทค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน anniversary ครบรอบ2 ปี
เย้เย้เย้
ขอบคุณนะสำหรับทิวลิปสีม่วง เราไม่ได้เตรียมอะไรให้เธอเลยอะ เดี๋ยววันนี้เธอจะพาเราไปกินอะไรคะ
ลุยจี
ลุยจิอาร์ลีคือวันนี้ request ว่าเออเราอยากกิน fine dine ว่ะ แต่ไม่ใช่ fine dine ที่แบบของกระจุกกระจิกอะเราอยากได้ของที่เป็นจริงเป็นจังเนาะแล้วรูจิที่ดูจากในรีวิวก็น่าจะเป็นของเป็นจริงเป็นจัง
ใช่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองไปดูกัน
เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย
ส่วนอันนี้ผู้ชายให้ค่ะ Happy Anniversary เจ้าเด็กข้างในมีอะไรบ้างมาดู เป็นเสื้อ
เราไม่ได้ซื้อเขาเห็นเธอใส่ตัวที่แล้วแล้วเขาว่ามันเข้าตอนนี้เขาทำออกมามันก็เข้ากับเธอเขาเลยส่งมาให้
หรอ ขอบคุณนะ เธอเลยเอามาใส่ใน
Goodie bag
goodie bag อันต่อไปเฮ้ยอะไรอ่ะ สมาร์ทโฟน magnetic ก็คือห้อยคอเหรอ
เธอก็สามารถห้อยโทรศัพท์เอาไว้ได้เวลาเธอวาดรูปเงี้ยมันก็จะเห็นเธอมือเธอกำลังวาดอะไรออกมา
ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรอีกอะ gadget หรอ
ใช่
Lock screen king มากคืออะไรอ่ะ
ก็เวลาเธอแบบไปถ่าย vlog ใช่ป่ะ ปกติมันต้องใช้กล้องเซลฟี่แต่กล้องเซลฟี่มันไม่ได้ชัดที่สุดใช่ป่ะ กล้องหลังมันชัดกว่า
อ่ะ
อันนี้เธอก็เอาสกรีนแปะไว้หลังจอเลย
เออ
เธอก็ใช้กล้องหลังได้ แล้วมันก็จะชัด
thoughtful มาก เดี๋ยวเราใช้เลยที่ใช้กล้องหน้าอยู่นะคะทุกคน
เออนี่ใช้กล้องหน้าอยู่
ขอบคุณนะคะ
Welcome.
เรากำลังทำเพลงที่2อยู่นะทุกคนรอฟังได้เลย เมื่อวานเพิ่งถ่าย MV ครับแอบให้ดู artwork คืออะไรอะตัวอะไรอะไปเดี๋ยวไปย่านอารีกัน เดี๋ยวไปดูว่าเนะยัดอะไรเข้าปากต่อไปนะคะ
ได้เวลามื้อกลางวันแล้วสวัสดีค่ะ เอายำบะหมี่ แล้วก็เอาไข่ต้มด้วย ยำไข่ต้มด้วยค่ะ มาถึงที่ยิมแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาก่อนเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เพราะว่าเราจะกินข้าวก่อน แล้วก็ต้องเผื่อเวลารอย่อย สำหรับมื้อกลางวันนะ ก็คือเราจะดูว่าต้องใช้พลังงานอะไรเยอะไหม อย่างถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราต้องเล่นเวท เราจะต้องกิน carb เพิ่มขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะ เพราะว่าไม่งั้นนะเราจะไม่มีแรง เมื่อก่อนนะเคยมีความเข้าใจผิดนะว่าจะมาออกกำลังกายอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะพยายามกินโปรตีนเยอะๆ ไม่กินแป้ง แล้วก็กินโปรตีนอัดมาเลย กะว่าฉันจะมาสร้างกล้ามเนื้อเต็มที่ ปรากฏคือหวิวจะไม่มีแรงเล่นเลยนะคะ แล้วทีนี้พอหลังๆอ่ะ พอปรับ เอ้ย ก่อนออกกำลังกายอ่ะ จะต้องมี carb ทุกครั้งนะ ก็เมื่อกี้สั่งไปแล้ว แล้วก็รออาหารแป๊บนึงนะจ๊ะ มาแล้ว จานแรกค่ะ บะหมี่ ยำ แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็มีผักจำนวนหนึ่ง จานต่อไปก็คือยำไข่ต้มใส่หมูสับ เป็นจานของโปรตีนล้วนๆนะคะ ก็คือมีแป้ง มีผัก แล้วก็โปรตีน แต่อันนี้เราน่าจะกินไม่หมด เดี๋ยวเราห่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าน่าจะเยอะไปหน่อย อิ่มนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะห่อ กินไปกินมาหมดเฉย เหลือน้องไข่เศร้าๆอยู่ ความนิสัยไม่ดีก็คือเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือเทศชิ้นเนี่ย มันไม่ได้อะ สำหรับใครที่เหมือนเพิ่มโปรตีนแบบกินไข่เยอะๆอะแนะนำว่าให้กินไข่แบบเต็มใบอะไข่ขาวไข่แดงอะประมาณวันละ2แล้วนอกนั้นถ้าเกิดอยากจะกินเพิ่มก็คือเราก็จะกินแบบไข่ขาวนะก็คือไม่เอาไข่แดงแล้วเพราะว่ามันจะมีพวกคอเลสเตอรอลที่เยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีไขมันด้วยนะครับที่นี่ก็จะมีน้องด้วยนะ น่ารัก เอาน้ำเปล่าขวดนึงค่ะ แล้วก็วันนี้เอาเป็นอเมริกาโน่คั่วกลาง ขอบคุณค่ะ มาแล้วกาแฟแก้วที่2ของวันเมื่อก่อนกิน3แก้ว แต่เดี๋ยวนี้พยายามกินแค่2แก้ว แล้วก็จะไม่กินหลังบ่าย3ตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่กำลังฝึกกินอเมริกาโน่อยู่ แต่ว่าปกติอะเพื่อนทุกคนจะรู้กันว่าเวลามายิมอะเครื่องดื่มที่เราชอบสั่งประจำจะไม่ใช่อเมริกาโน่เว้ยจะเป็นชาไทยโกโก้เย็นชาเขียวลาเต้ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็คือฝึกกินอเมริกาโน่ตามพี่เนะนะ เห็นเขากินแต่อเมริกาโน่นะ แล้วก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ มันก็ช่วยในการเผาผลาญอะไรใดๆด้วย แล้วก็แคลมันก็ไม่เยอะเท่าพวกนมที่เราชอบกินนะ แล้วก็เมื่อกี้พอดีเรากินข้าวแล้วก็มี carb อะไรไปเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดวันไหนเรามายิมแล้วแบบเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะเล่นเลยอะไรเงี้ย ก็จะสั่งเป็นพวกน้ำหวานๆ โกโก้เย็น ชาเขียวเย็น ชาไทยอะไรเงี้ย กินไปก่อนที่จะเล่นนะคะ
อยู่สนามกอล์ฟแล้ว สิ่งแรกนะคะ ที่เวลาปายมาสนามกอล์ฟทุกครั้ง แล้วปายจะต้องซื้อนั่นก็คือน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลามาตีกอล์ฟมันจะแบบค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วเราก็จะต้องกินน้ำเยอะมากๆ แต่จะเอาใส่ในแก้วแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะมีน้ำแข็งอยู่ข้างใน ได้เวลาแวะซุ้มนะคะ 6-7 หลุมก็จะมีซุ้มของก็จะมีแบบ ประมาณนี้ เอาโพคารี่ค่ะ ปายเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำอัดลมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานี้นะคะ กินไม่เคยหมดเลยนะคะ กินได้ประมาณครึ่งขวดเท่านั้นเอง ถึงเวลานะคะ เริ่มหิวแล้ว เพราะตอนนี้หลุมที่10 56 แล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่เติมพลังเราจะตีไม่ได้ เพราะเราจะเหนื่อย ได้เวลาของขนมปังกับเนยถั่วที่เราเตรียมมา ปกตินะคะ เวลาไปมาออกรอบเนี่ย ถ้าเกิดไม่เตรียมขนมปังมาแบบนี้ หรือว่าเวลาน้อยเนี่ย สิ่งที่ไปเตรียมมาคือกล้วยหอมนะคะ แล้วก็เป็นพวก energy bar หรือว่าสนามบางที่เนี่ยจะมีไข่ต้มนะคะ ปายก็จะเลือกกินไข่ต้มอะไรแบบนี้ ถึงมื้อเที่ยงแล้วนะคะ วันมาตีกอล์ฟนะคะ เราก็จะกินข้าวตามคลับเฮาส์หรือว่าไม่ก็อาจจะกลับไปกินที่บ้านนะคะ มื้อเที่ยงของปายจะเป็นอะไรง่ายๆ เช่นจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว แต่บางทีก็จะสั่งเป็นเกาเหลา เน้นโปรตีนเหมือนเดิม จะเป็นมื้อที่ถือว่ากินค่อนข้างเยอะ เพราะว่าโดยมากเราจะกินมื้อเย็นน้อยกว่าปกตินะคะ วันนี้สั่งเป็นเฝอเนื้อนะคะ อร่อยมาก
ไม่ไหว Time to eat ฮ่อฮ่อหิวอ่ะน่ารัก โหที่รักนี่เธอปิดร้าน anniversary เลยเหรอคะ
ชัวร์ดิ ธรรมดาที่ไหน
มือจนลืมถ่ายว่ากินอะไรเข้าไปบ้างของจานเลยเหลือแค่นี้ละ
เมื่อกี้มีโอนี้กุ้ง
อร่อยอ่ะข้างใต้แม่งเหมือน feel มันบดเลยอ่ะน่าเกลียดเนาะ
ที่เธอลืมอะไร
คือกินจนลืมถ่ายอ่ะ liver chicken ตับบด
อืมไม่อร่อยอ่ะ
อยากรู้จัง What we eat in a day ของยิปซีกับปายเป็นไง เพราะว่าเขากินอะไรกันอยู่
น่าจะคลีนกว่านี้แน่
นี่ไง สาวๆเขาก็น่าจะกินอะไรแบบนี้อยู่ว้ายแฟนซีเวอร์เลยอ่ะ นี่คือปลาฮามาจิ ต่อไปที่ฉันจะกินก็คือสปาเกตตี shrimp จริงๆ
ๆอะไรเงี้ย
เหมือนโตบะเย็นอะเปรี้ยวจิ๊บ healthy feel กุ้งญี่ปุ่นเลยเนาะ
Healthy ป่ะ อืม
แล้วเราก็กินเยอะกว่าผู้ชายเสมอ แล้วเวลาเราสั่งเพิ่มเนี่ยก็จะบอกว่า สั่งทำไมอ่ะ
พอแล้วป่ะ
อิ่มแล้วอ่ะนนท์ไม่เคยกินคำนี้เลยนะคะทุกคน
เพิ่ม
ป้า
กิน healthy ละ
ให้กิน healthy ละ อันนี้เนี่ยก็จะกินแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ
ปลาคอส
เฮ้ยอร่อย ต่อไปแล้วหวังว่าวันนี้เราจะไม่กินข้าวเย็นแล้ว อืม
มันเยอะนะ
อร่อยเขาเรียกว่าเป็น good fat ค่ะ เอ๊ะอันนี้คือยังไงนะ เหมือนเป็นแบบ dessert เหมือนกันนะ อยู่ดีเนื้อก็หายวิ่งไปในพริบตา
จริง
กลับบ้านมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อาบน้ำพร้อมนอน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4โมงกว่านะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเย็น ปกติข้าวเย็นอ่ะเราจะกินประมาณ5โมงเร็วสุด ถ้าเกิดว่า late สุดก็คือน่าจะประมาณแบบทุ่มหนึ่งไม่เกินอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนนอนเร็วมากนะ นอนประมาณ2ทุ่มอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะกินข้าวเย็นเร็วนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นมันย่อยไม่ทันสำหรับเมนูข้าวเย็นที่เรากินประจำประจำเลย ส่วนใหญ่อะเราจะชอบกินซุปเว้ยตอนเย็นก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะสั่งเป็นเกาเหลาเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สั่งเป็นแบบเกาเหลาแล้วก็แบบใส่ผักเยอะๆที่หลักๆของมื้อเย็นก็คือพยายามไม่กินพวก carb พวกแป้งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะนอนแล้ว อีกเมนูนึงที่ชอบมากคือวันนี้เราจะกินในบ้านแต่ถ้าเกิดมันจะมีวันเอ้ยเราออกไปข้างนอกเราจะชอบไปกินพวกสุกี้หรือไม่ก็ชาบูคือมันก็ยังอยู่ในหมวดของต้มๆเหมือนกันก็จะกินเป็นพวกเนื้อต่างๆเนื้อหมูไก่เนื้อวัวก็กินได้นะคะแล้วก็สั่งผักมาเยอะนิดนึงมื้อเย็นก็จะเลือกเป็นอาหารประเภทที่ไม่ใช่ผัดมันๆแล้วก็ไม่ทอดแน่นอน light ย่อยง่ายแล้วก็ไม่มันมากสำหรับดินเนอร์มาแล้วดินดินจบที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเกาเหลาน้ำตกเนื้อสดแล้วก็อย่างที่บอก พิเศษผักนะคะอยากกินผักเพิ่มเพราะว่าตอนกลางวันกินผักไปนิดเดียว กระเทียม ผักเยอะมากเลยรู้สึกว่าได้ทำดีกับตัวเองนะคะแล้วก็มีโปรตีนและแน่นอนน้ำซุปแซ่บๆมีใครชอบเก็บลูกชิ้นไว้กินหลังสุดเหมือนเราปะเป็นสายเก็บของอร่อยไว้กินหลังสุดถ้ามีคนถามว่าพี่ยิปกินแค่นี้คืออิ่มเหรอคะตอบตรงๆบางทีก็ไม่อิ่มนะสมมติว่าปกติถ้านอน2ทุ่มอะเท่าเนี้ยก็ถือว่าอยู่เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเราก็จะไม่ค่อยหิวมากแต่มันจะมีบางวันที่แบบรู้สึกว่ามันไม่พอหรือว่าถ้านอนแบบ3ทุ่ม4ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกหิวเพราะฉะนั้นอะเราจะไม่ค่อยอยากนอนดึกไม่งั้นมันจะแบบอยากกินอีกอะไรเงี้ยเวลาที่เราหิวตอนกลางคืนอะเราก็จะมีเหมือนตัวช่วยก็คือพวกนมแบบนมถั่วเหลืองกล่องเล็กๆอะไรเงี้ยติดเอาไว้เพื่อให้มันมีอะไรรองท้องแล้วก็จะทำให้หลับสบายเท่านี้นะคะจบแล้วสำหรับ What I eat in a day แบบพี่ยิปนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมก็คือน้ำกินเยอะๆทั้งวันนะเราจะกินประมาณ 2-3 ลิตรนะอันนี้ก็คือสำคัญมากๆนะคะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วรู้สึกว่าผิวระบบขับถ่ายอะไรคือแบบดีขึ้นมากๆนะคะโอเค เดี๋ยวขอไปกินข้าวต่อก่อนนะคะ บาย
ตีกอล์ฟเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กลับมาบ้านแล้วในสภาพอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมื้อบ่ายที่ปกตินะคะปายชอบกินมาให้ดูก็คือกล้วยอบ คือปายเป็นคนชอบกินกล้วยสุก เราก็จะเอากล้วยมาวางในฟอยล์แบบนี้ ก็จะใช้ประมาณ 3 ลูก แล้วเราก็จะเอากล้วยเนี่ยนะคะ เข้าใน air fryer นะคะ ชื่อเปิดมาใส่เข้าไปแบบนี้ นี่เปิดไปเลยนะคะ ประมาณแบบ 20 นาที ระหว่างที่รอกล้วยใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยปายเป็นคนที่กินข้าวทีละน้อย แต่ต้องกินบ่อย เราก็จะชอบสั่งผลไม้มา อันนี้เป็นสิ่งที่สั่งมาบ่อยมากๆ เอามาติดตู้เย็นไว้ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นะคะ ชอบมาก สั่งมาทั้งถาดนี้แต่ไม่ได้แปลว่าจะกินวันนี้หมดนะ เดี๋ยวปายจะเปิดตู้เย็นของบ้านปายให้ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ชั้นบนก็จะเป็นพวกนม และอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ที่ช่วงนี้ท้องอืดมากๆต้องกินนะคะ อันนี้จะเป็นพวกผลไม้ทั้งหมดช็อกโกแลต ชั้นต่อมาก็จะเป็นผลไม้ผลไม้นะคะ ผลไม้อีก แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารคลีนนะคะของนิก แล้วก็อันนี้เป็นน้ำนะคะ เต็มแน่นมากแต่อัดด้วยคุณภาพจริงๆทาดา เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คืออร่อยอยู่ท้อง อาจจะดูหน้าตาไม่น่ากินแต่มันอร่อยดีนะคะ เอาไปทำตามได้ มันง่ายมาก มันก็จะกรอบๆข้างนอก แล้วก็ข้างในนุ่มๆ มื้อเย็นแล้วนะคะของไปแต่ละวันนะคะ โดยมากจะกินอาหารร้านเดิมๆ ใกล้เคียงเดิม วันนี้มากินร้านชื่ออิซาโอะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บางทีก็จะเป็นพวกชาบูต่างๆ จะวนอยู่ไม่กี่ร้านนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยได้กินอะไรที่แปลกๆ หรือบางวันถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกไปกินข้างนอกนะคะ ก็จะกินที่บ้าน ที่บ้านเนี่ยเขาจะมีปิ่นโตนะคะ มาส่ง ซึ่งอันนั้นเราก็จะไม่ได้เลือกเมนูนะคะ แต่ว่าโดยมากก็จะเป็นอาหารไทยทั่วๆไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆสำหรับปายนะคะ เวลาอาหารเย็นของปายนะคะ อยู่ที่ประมาณ 6:30 ถึง 1 ทุ่ม มาถึงสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่จะกินก่อนนอนนะคะ จะเป็นทาดาเป็นแมกนีเซียม พอกินแมกนีเซียมอ่ะมันค่อนข้างดีในช่วยในเรื่องของการนอนของปายนะคะ การคลายกล้ามเนื้อ พวกระบบเส้นประสาทต่างๆ มันเคยมีหลายครั้งที่เหมือนเวลาเราไปออกรอบมากล้ามเนื้อเราแบบเหมือนถูกใช้งาน หรือวันไหนที่เล่นเวทหนักๆนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้อาการเจ็บของเราก็คือน้อยลงนะคะ ก็จะกินเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะ โอเค นี่แหละค่ะ1วันของปายนะคะ กินอะไรบ้างอย่างละเอียดนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย good night
What I eat ขณะนี้เวลา สองทุ่ม 10 นาทีอยู่ไหนกันคะ
อุดมสุข
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าเด็ด อันนี้คือของจริงอยากกินมานานแล้วหลายวัน ชอบมากเลยน้ำลำไยที่มีเนื้อแบบ อร่อย นี่คือเมนูประจำของดิฉันที่นี่ก็คือ เส้นเล็กแห้งใส่เพียงน้ำปลาแบบนี้ ตุ๊ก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 แล้วก็ต้องสั่งเกี๊ยวกรอบแบบนี้ มาอีกหนึ่งจานแบบมันกำลังมา เราต้องกินอันนี้แล้วก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะคะ มันถึงฟิน ร้านนี้เด่นบะหมี่ต้มยำมากๆ ต้องปรุงใส่น้ำตาลด้วยสูตรของเขา สูตรพวกเราดีกว่า อย่าสูตรของเขาเลย
ไปโทยหน่อย เยี่ยม
ถามว่าอันนี้คือกินกี่คน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่ว่ากิน2คนค่ะ แต่จะจบที่ยังไงหวี เธอก็ต้องสั่งเองอีกอันหนึ่ง
เธอจะไม่เหลือให้เรา
เริ่ม อร่อยมาก กิฟก็ไปกินดินเนอร์อะไรอยู่นะ อิตาลีมา ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง กินแต่ของมีประโยชน์นะคะ Love you.